อยู่แห่งไหนเธอจะมีฉันผูกพัน จะไม่ลืมกัน
มาถือหนังสือให้
ถือทำไมของกูกูถือเองได้
เออเออเออ นั่งทำไมอยู่คนเดียววะ เฮ้ยนัดเป็นไรวะ
กูรู้สึกเบื่อเบื่อใกล้จะสอบแล้วด้วย
เออกูก็ว่าซันเซ็งก็เซ็ง
เออไปหาอะไรทำดีกว่า เพราะว่างานก็เยอะ เออ
เออพวกมึงเราก็จะจบกันแล้วนะกูว่าจะลองไปหางานทำดูพวกมึงว่าไงบ้างวะ
เออ กูว่ากูจะไปหางานทำแถวระนองไม่รู้ได้เปล่า
เออ กูยังไม่รู้เลยแล้วมึงล่ะ
กูว่ากูจะไปหางานทำตามกรุงเทพว่ะ
กูก็ว่าเหมือนกันแหละแต่กูคะแนนไม่ถึงไงกูเซ็งแล้ว
ไม่ลองก็ไม่รู้หรอก
เออกูว่ากัน เถอะ แล้วมึงว่าทริปเสาร์นี้เป็นไงวะ
เออกูว่าว่างนะแล้วโออ่ะ
กูก็ได้นะ
มึงว่างไหมอะ
ว่างว่าง
มึงว่างตลอดเลยไอ้เนี่ยอยู่บ้านทั้งวัน
ไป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 เถอะนะ
ไป
เออเราไปกันเถอะ
ไป
เอาเก็บของ ไป เดินให้เป็นระเบียบสิคะ เฮ้ยมึงจอดทำไมวะกูจะกลับบ้าน
เออกูรีบเดิมมึงจอดเร็วเนี่ยอะไรของมึง
มามาเที่ยวเลยนะมันสวยดี
อะไรมึงเนี่ยกูงงเลยเนี่ย
มันชิวๆเหรอ ชิว
ชิวก็ชิวลงค่ะ
ชิวก็ลงถ่ายรูปค่ะ
เฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าก็สวยดีนะ
เออชิวก็สวยอยากถ่ายรูปเลยนะ
เฮ้ยกูที่แต่ว่ากูนี่กูไม่มีคนกูที่เกียจ
สวยจังมีทางรถไฟด้วยดูสิ
จริงด้วยนี่ทำไมแกไม่บอกว่าบ้านแกมีอย่างเงี้ยจะได้มาเที่ยว
เออนะบอกกัน เออสวยชอบมากเลยอยากถ่ายรูปเลยนะ เออดีอยากถ่ายรูป
ไม่ แล้วเดี๋ยวบ้าสิถ้าฉันถ่ายแล้วฉันก็ไม่มีคนถ่ายให้ฉันนะสิ
น้องน้องมาถ่ายรูปให้พี่หน่อย ถ่ายให้ได้ไหมคะ
น้องคนที่ไหนอ่ะ
ทั้งสองคนเลยก็ได้ค่ะถ่ายพี่หน่อย
ถ่ายถ่ายรูปให้พี่หน่อยค่ะ ไม่ใช่ไงเดี๋ยวรถ
ไอ้ข้างสี อยาก เอาไงไม่เหมือนกัน
เออ แล้วแบบ ไหนอ่ะเอายกมือยกมือจับมือจับมือแล้วก็ยกมาดิเออ
เอายกยกสูงๆนะ
ว่า เอายกหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เหม็นขี้เต่า
ได้ยังได้ยัง
ได้แล้วแหละ เฮ้ยเราจะไปไหนกันต่อดีอ่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วนะ
เออเออไปกลับบ้านกลับบ้านขึ้นรถขึ้นรถเที่ยวกลับบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวสิ วันเสาร์นี้เราจะไปเที่ยวไหนกันไหมอ่ะ
ทริปทะเลดีไหมวะ
กูว่าดีนะ เฮ้ยเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันในไลน์ก็ได้
โอเคในไลน์ในไลน์บายบาย
บ๊ายบายแล้วเจอกัน เอาเสื้อมาแพง
แพงจริง
ห้าร้อยว่าเราหลับนะ
เออ
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
แม่สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ไปเที่ยวมึงว่างไหมพอดีว่าจะไปเที่ยวกัน
ว่างดิไปกันเลยไหม ไปสิ
ไปดิไปกันเลย
ไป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 
ไปก่อนนะ
มามาที่ทำกับน้ำกับฟ้า อย่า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 น้อยอย่าช้า มามาสัมผัสมาเห็นด้วยตาสองตา แดดใสส่องฟ้ารอให้เธอ อยู่อยู่ที่เกาะมีน้ำกับทราย อย่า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 หนีไปไหน อยู่อยู่ก็ติดติดแล้วที่ตรงหัวใจ อยู่ใกล้กับฟ้าใกล้กับเธอ สบายสบายไม่เบื่อไม่เหงา ทะเลของเรา อยู่อยู่ที่เกาะมีน้ำกับทราย อย่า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 หนีไปไหน อยู่อยู่ก็ติดติดแล้วที่ตรงหัวใจ อยู่ใกล้กับฟ้าใกล้กับเธอ สบายสบายไม่เบื่อไม่เหงา ทะเลของเรา มามาที่ทำกับน้ำกับฟ้า อย่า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 น้อยอย่าช้า มามาสัมผัสมาเห็นด้วยตาสองตา แดดใสส่องฟ้ารอให้เธอ อยู่อยู่ที่เกาะมีน้ำกับทราย อย่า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 หนีไปไหน อยู่อยู่ก็ติดติดแล้วที่ตรงหัวใจ อยู่ใกล้กับฟ้าใกล้กับเธอ สบายสบายไม่เบื่อไม่เหงา ทะเลของเรา อยู่อยู่ที่เกาะมีน้ำกับทราย อย่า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 หนีไปไหน อยู่อยู่ก็ติดติดแล้วที่ตรงหัวใจ อยู่ใกล้กับฟ้าใกล้กับเธอ สบายสบายไม่เหนื่อยไม่เหงา ที่รักของเรา ที่รักของเรา ฮูลาฮูลา ฮูลาลาลาไปทะเลฮูลาฮูลา เย่เย่ทุกเวลาฮูลาฮูลา ลาลาลาในทะเลเย่เย่ ฮูลาฮูลา อยู่อยู่ที่เกาะมีน้ำกับทราย อย่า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 หนีไปไหน อยู่อยู่ก็ติดติดแล้วที่ตรงหัวใจ อยู่ใกล้กับฟ้าใกล้กับเธอ สบายสบายไม่เหนื่อยไม่เหงา ที่รักของเรา ที่รักของเรา ฮูลาฮูลา ฮูลาลาลาไปทะเลฮูลาฮูลา เย่เย่ทุกเวลาฮูลาฮูลา ลาลาลาในทะเลเย่เย่ ฮูลาฮูลา ฮูลาลาลาไปทะเลฮูลาฮูลา เย่เย่ทุกเวลาฮูลาฮูลา ลาลาลาเย่ฉันรักทะเล ฮูลาฮูลา
เฮ้ยพวกเราจะมืดแล้วกลับบ้านกันดีกว่า
เออเปรี้ยวบ๊ายบายเรากลับบ้านแล้ว
เออกลับช้า
พ่อแม่สวัสดีค่ะ กลับบ้านแล้วนะคะ ไปไปกันเถอะ
ไปสิ ขับรถดีๆกันนะ
เออบ๊ายบาย แล้วเจอกัน
เฮ้ยคอยด้วย
อยู่แห่งไหนเธอจะมีฉันผูกพัน จะไม่ลืมกัน
นัท ทริปวันเสาร์นี้ว่างมั้ย
เพื่อนอาจจะดูไม่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าเราขาดเพื่อนไป ก็เหมือนขาดสิ่งสำคัญบางอย่างไปจากชีวิต เพื่อนคำสั้นๆ ที่ทำให้เราได้รู้ซึ้ง ได้สัมผัสกับความผูกพันที่ไม่เคยได้เจอ คนที่ไม่ใช่ญาติ ไม่ใช่พี่น้อง แต่ช่วยเหลือเราทุกอย่าง เป็นห่วงเรายิ่งกว่าแฟน แต่เขาก็ยังรักเราเป็นห่วงเรา เพื่อน ความหมายของคำว่าเพื่อนนี้ช่างลึกซึ้งจริงๆ ดูแลเรายามไม่สบาย ไม่มีตังกินข้าว เพื่อนก็แบ่งให้เรากินด้วย ทำการบ้านไม่เสร็จ เพื่อนก็ช่วยสอน ก่อนสอบก็ติวหนังสือให้ ไปไหนมาไหนเพื่อนก็ไปเป็นเพื่อนเรา กลัวเราเหงา มีปัญหาก็มาปรึกษาเพื่อน ทำอะไรอะไรก็คิดถึงเพื่อน รักเพื่อน เพื่อนรัก เพื่อน วัดกันตรงไหน กูไม่รู้ กูรู้แค่ว่า มึงสุข กูสุข มึงทุกข์ กูรับฟัง มึงเสียใจ กูปลอบ มึงร้องไห้ กูให้ยืมไหล่ มึงหายไป กูคิดถึง ถ้าใครไม่ชอบมึง กูก็จะไม่ชอบมัน ใครทำร้ายมึง กูไม่ยอม มึงมีอะไร กูก็จะช่วย กูไม่มีวันจะทิ้งมึง จะอยู่ข้างมึงเสมอ กูไม่สนหรอกนะ ว่าใครจะมองเพื่อนของกูไม่ดียังไง เพราะยังไงกูก็รัก ดีไม่ดีแล้วไง ก็มึงเป็นเพื่อนกู
คำว่าเพื่อนนั้นมีความหมายไม่ยิ่งใหญ่ แต่จริงใจให้เธอ เก็บรักษามันไว้ให้นานเพื่อสักวันกลับมาพบเธอ ขอให้เธอโชคดีเพื่อนเอ๋ย